เร่เข้ามาที่ดินราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ถูกจริง สวยจริงบอกเลยแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงด้วยครับผมใครอยากได้ที่ถูกจริงๆ อยากซื้อเก็บซื้อปลูกบ้านจัดไปแปลงนี้ท่านจะได้ถนนคอนกรีตกว้างๆรถสวนเลนได้ มีไฟฟ้ามีเพื่อนบ้านพร้อมเลยครับผม เห็นไหมครับถนนคอนกรีตด้านหน้า ด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวามีเพื่อนบ้านหมดเลย แปลงใหญ่ๆครับผม รูปแปลงสวยมาก แปลงนี้ขนาดเนื้อที่ สิบสาม ไร่ สาม งาน สาม ตารางวาโฉนดครุฑแดงนสสี่จอยู่ที่ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี ตารางวาละ สามร้อยเก้าสิบเก้า ยกแปลงสองล้านสองแสนบาท มองเข้าไปในแปลงนี่คือจะเป็นที่ดินเปล่าเลยครับ อาจจะมีต้นสะเดาบ้างปะปายแต่โดยรวมก็เป็นที่ดินเปล่าทั้งผืนเลย ระดับความต่ำจากถนนไม่ต่ำมากเลยครับผมเห็นปะระดับแทบจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ ถนนคอนกรีตนี่คือใหม่เอี่ยมเพิ่งสร้างเสร็จเลยครับผม แล้วดูภาพมุมสูงกันดีกว่านะครับผมจะเห็นขอบเขตง่าย มันจะมีแนวต้นไม้มองง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นสเกลให้ดู รูปทรงแปลงที่ดินจะเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยด้านลึกจะยาวมานิดนึง แต่ทรงโดยรวมสวยเดี๋ยววัดจาก เว็บ Land Map เลย เห็นเส้นแดงๆกรอบเหลืองๆนั่นคือแปลงที่ดินใช่หมดเลยครับหนึ่งร้อยสามสิบสอง เมตร ติดถนนคอนกรีตลึกหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตรโดยประมาณครับผม รูปทรงที่วัดมานี้ค่อนข้างแม่นยำประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยเพราะว่าเป็นเว็บจากกรมที่ดินเองครับผมเป็นสี่เหลี่ยมแทบจะจัตุรัสเลยทรงนี้คือเอาไปแบ่งต่อในอนาคตเก็บไว้ให้ลูกให้หลานแบ่งกันเองก็ยังทำได้ หรือว่าจะเอาแบ่งขายก็ได้เลยครับการเดินทางวัดจากจุดหลักๆเลยของอำเภอห้วยกระเจาที่ตั้งของที่ดินแปลงนี้ก็คือโรงพยาบาลในห้วยกระเจาสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอเทศบาลห้วยกระเจาสิบกิโลเมตรห่างจากตัวเมืองกาญก็วัดจากสะพานข้ามแม่น้ำแควหกสิบกิโลเมตรคือแปลงนี้อำเภอห้วยกระเจามันจะไม่ใกล้กับตัวอำเภอเมืองกาญมันจะใกล้กับตัวอำเภออู่ทองของจังหวัดสุพรรณบุรีมากกว่านั่นเองครับและจากเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นนทบุรีหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าถนนที่ว่าเป็นคอนกรีตที่ผมบอกว่ามันเพิ่งเสร็จนะเห็นไหมแมคโครมันก็เพิ่งตักตักอยู่เลยอ่ะเห็นไหมแล้วก็สุดถนนคอนกรีตพอดีสุดแปลงไปนู่นเลยจะเป็นถนนดินแต่ว่าของเราผ่านเป็นถนนคอนกรีตหน้าแปลงทั้งหมดแล้วมาดูเรื่องทิศทางกันครับผมทางด้านซ้ายมือคือแปลงที่ดินที่ผมนำเสนอถ้าเราเอาตัวไปยืนอยู่ในแปลงที่ดินแล้วมองผ่านถนนคอนกรีตหันหน้าตรงไปทางรั้วบ้านทางด้านขวาสุดนั่นคือทิศเหนือครับแต่นี่ก็คือทั้งหมดของแปลงนี้สิบสามไร่สามงานสามตารางวาตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีขายอยู่ที่ตารางวาละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทตกไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าๆยกแปลงสองล้านสองสนใจนัดชมโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ หรือว่า ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ ห้า รบกวนโทรนัดล่วงหน้าก่อนมันมาชมจริงนะ
เหยี่ยวที่ดิน รับทำสื่อโฆษณา
อสังหาทุกประเภทหรือไม่จะเป็นแบรนด์สินค้าทุกอย่างใครมีที่ขายไม่ได้ติดต่อมาใครมีสินค้าอยากขายอยากโปรโมทติดต่อมาก่อนจะจ้างผลงานไปดูเอา
อ่ะ
นะเพจ TikTok Facebook YouTube ชื่อเดิมสองแปดเก้าเปลี่ยนใหม่เป็นเหยี่ยวที่ดิน ชื่อช่องใหม่แต่หัวใจยังคงเดิม
ของเดิม
โอเคครับผม